หงอยเหงาไปเลย ต่อมาไม่กี่วันก็ ทางผู้ใหญ่ก็ จะเอาเรื่องเหมือนกันนะว่าประพฤติไม่เหมาะสมอะไรแต่ก็ชิงลาออกซะก่อน แล้วก็ฆ่าตัวตาย นี่เป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมฤทธิ์สุราเป็นเหตุให้ทำได้อย่างนั้น นะไม่สำรวม ทีนี้ มันเป็นอย่างนี้ สุราเนี่ยนะ มันสามารถทำอกุศลกรรมบทได้ทั้ง10เลย โดยอำนาจของสุรา ทีนี้มันไม่แน่นอนก็เท่านั้นเอง ไม่แน่นอน ว่าถ้าดื่มสุราแล้วจะต้องฆ่าสัตว์จะต้องลักทรัพย์จะต้องประพฤติผิดในกามเป็นต้น แต่ว่าโอกาสที่จะให้ทำชั่วอย่างนี้มันมี เพราะฉะนั้นท่านจึงนับว่าเป็นความไม่สำรวม จึงเอารวมไว้ในศีลห้าข้อเนี่ยเว้นแล้วสุรา แต่ในกรรมบทไม่สงเคราะห์เข้าไปด้วย เพราะถ้าหากว่าดื่มเล็กดื่มน้อย ยังไม่ถึงกับมึนเมาอะไรก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือไปเที่ยวทำกรรมชั่วอะไร อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นพิเศษของสุราอะไรมันไม่มี แต่ว่านับว่าเป็นความไม่สำรวมอย่างยิ่ง คนที่ประสงค์จะทำ กุศลกรรมบทงดเว้นอกุศลกรรมบทให้บริบูรณ์อย่างนี้นะไม่ควรแตะต้องสุราเป็นอันขาด บางคนเขาไม่อย่างนั้นสิครับเขาบอกว่าไม่แตะต้องบ้างมันเสียสังคมว่างั้นนะบางทีเราต้องดื่มบ้างเพื่อเห็นแก่สังคมนะ เอ๊ะผมยังมองไม่เห็นอยู่ดีนั่นเองนะจนเดี๋ยวนี้ ว่าถ้าหากว่าเราไม่ดื่มสุราแล้วสังคมมันจะเสียอะไรยังไง เขาจะกินก็กินไปเราก็ไม่กินนะแล้วก็เราก็อยู่ในที่นั้นแล้วมันจะเป็นอะไร แล้วมันจะเสียอะไร ก็เที่ยวอ้างไปอย่างนั้นเองอ่ะคืออยากจะให้เข้ากับเขาได้ ถึงไหนถึงกันอะไรทำนองนั้นเดี๋ยวตนเองจะไปสำรวมเรียบร้อยอยู่คนเดียวมันจะไม่เหมาะนี่กลัวอย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้ ก็เที่ยวกลัวไปเอง และอีกประการหนึ่ง ถ้ามันจะเสียจริงๆนะกลัวเสียสังคมอะไรมันจะเสียดายอะไรนักหนาสังคมขี้เมาอ่ะ <laughs> เสียก็เสียไปนะ ทำอะไรกัน ให้มันราบรื่นไม่ได้อยู่แล้วในระหว่างที่กำลังเมากันอยู่นะ เราอยากจะติดต่ออะไรกับเขาในโอกาสอื่นก็ได้ ธุระการงานอะไร ซึ่งไม่ใช่เวลาที่จะ มาสังสรรค์เรื่องดื่มเรื่องอะไรกันเนี่ย <laughs> แต่เพราะเหตุที่การดื่มนะเพียงเล็กน้อยไม่ถึงกับสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่คนอื่น อันนี้นั่นเองท่านจึงไม่ รวมเอาการดื่มสุราเป็นอกุศลกรรมบท แต่ศีลน่ะไม่ได้มันเรื่องของความสำรวม มันอุปมามันคล้ายๆอย่างนี้นะ คนดื่มสุราเนี่ยนะ เท่ากับเป็นคนประมาท พร้อมที่จะทำอกุศลกรรมบทได้ทุกข้อ คนดื่มสุรา เพราะว่ามึนเมาขาดสติเมื่อไหร่นะจะไปรู้ได้ยังไงไอ้นี่ฉันจะไม่ทำนะไอ้นั่นฉันจะไม่ทำไม่ดีไม่ควรทำรู้ได้ยังไง บางทีอย่างนี้ซะเองไอ้กรรมนั้นๆนะตนเองไม่กล้าทำปกตินะ แต่ยังไงถึงแต่อยากจะทำ แล้วจะทำยังไงถึงจะกล้า กินเหล้ายอมใจว่า <laughs> มันถึงจะกล้าขึ้นมามั่งนี่เป็นอย่างนี้ นิสิตวิศวะตีกับ ผมชี้ไปอย่างนั้นเองอย่าเทียบมองตามนะ <laughs> ยกตัวอย่าง ตีกับนิสิต คณะรัฐศาสตร์ไอ้วันที่ตีผมเจอนิสิตวิศวะที่ สามย่าน ดื่มสุรากันเป็นการใหญ่ ถามทำอย่างนั้นทำไม มันไม่ค่อยกล้าว่างั้นจะตีกับเขาไปดื่มเหล้าย้อมใจมันกล้านะ <laughs> ในปีนั้นนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมว่าสุรานะมันชักนำให้ทำอะไรก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนดื่มสุรานะ เอาเถอะถึงแม้ไม่ตั้งใจจะทำอะไรแต่นับว่าตั้งอยู่ในความประมาท พร้อมที่จะทำให้กรรมชั่วได้ตั้งหลายอย่าง เหมือนกับคนที่ พกปืนนะ พกปืนนะถ้าไม่คิดจะยิงคนแล้วพกทำไม ใช่ไหมฮะจะพกทำไม ก็ไม่พกไปเลยสิ นั่นแหละที่พกปืนติดตัวไปมาก็ด้วยความคิดว่าอาจจะมีการต้องใช้ปืนนี่เป็น อาจจะต้องมีเรื่องยิงกันนะ แต่ก็เขาไม่มีความคิดที่จะยิงใครเลยนะโดยประการทั้งปวงจะไม่มีการพกปืน ข้อนี้ฉันใด ไอ้ดื่มสุราก็ฉันนั้นถ้าไม่มีความคิดมีความตั้งใจเด็ดขาดว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็จะไม่มีการดื่มสุรา จะต้องงดเว้น คนดื่มสุรานะเชื่อเถอะครับท่านทั้งหลายว่า ไอ้เรื่องอกุศลกรรมบทนั่นนะ ยังมีการทำอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามากหรือน้อยเท่านั้น <laughs> จิตใจที่ประมาทนะมันเป็นเครื่องวัด มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครจะไต่ถาม เกี่ยวกับอะไรนะเมื่อกี้ภิกษุณวาจาบ้างไหมครับ มีอะไรครับ การให้สุราเลยครับ การให้สุราเนี่ย ท่านบอกว่า ได้ชื่อว่าทานก็สักว่าโวหาร แต่ไม่นับว่าเป็นทานซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุ คือการกระทำที่นับว่าเป็นบุญนะฮะ มีสามอย่างโดยย่อคือทานศีลภาวนา เกี่ยวกับทานนี่ หมายบอกไว้ชัดเจนทีเดียวให้อะไรบ้างที่ไม่ชื่อว่าทาน ในหลายอย่างนั้นมีอยู่อย่างหนึ่งให้สุรา ให้สุรานี่ไม่ชื่อว่าทาน <laughs> ถ้าหากใครจะมาเรียกว่าทานก็สักแต่ว่าเรียกกันไปเป็นโวหารเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่นับเป็นบุญเป็นกุศลอะไรในที่นี้ เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้สำเร็จด้วยกุศลเจตนา รู้อยู่ว่าเขาดื่มเอาไปดื่ม ก็จะได้เมากันจะได้สนุกสนานกันไอ้ความคิดอย่างเนี้ยที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ความคิดที่เป็นกุศล <laughs> เพราะฉะนั้นจึงไม่ชื่อว่าทาน แต่ว่ามันยังมีเงื่อนไขอีก ที่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ท่านกล่าวไว้โดยส่วนมากเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นทานได้ เช่นว่า เขาเป็นโรค ให้ยาเข้าไปแต่ยานี้เข้าเหล้า เราก็ให้สุราอะไรเข้าไปด้วย เป็นเครื่องปรุงยาอย่างหนึ่งว่างั้นเถอะถ้าอย่างนี้ไม่เป็นอะไรเป็นทานแน่ เพราะว่ามีจิตมุ่งไปจะให้เขาหายโรค ไม่ใช่เพื่อจะไปดื่มสวนเสเฮฮา ในเมืองนอกมีคนที่ หลงพลัดหลงเข้าไปในหิมะนะฮะตัวแข็งแทบจะหนาวตายเขาเอาสุรากรอกปาก ให้ตัวมันจะได้ร้อนวูบวาบขึ้นมาจะได้ไม่หนาวตายอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาทำด้วยกุศลจิตแน่ มุ่งที่จะให้เขาฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา ก็ถึงได้บอกว่ามีเงื่อนไข <laughs> ฮะ สิ่งเสพติดแล้วครับก็สงเคราะห์เข้าไปพวกเมรัยนะฮะ ท่านก็ ใครไปเสพพวกเมรัยนี่ก็ผิดศีลเหมือนกันนะข้อห้า ต่อไปก็เป็นผรุสวาจาข้อที่6มีเวลา10 นาทีก็พอจะทันนะ แปลว่าวาจาหยาบ คำว่าผรุสวาจานี้มีความหมายของคำอย่างนี้ว่า บุคคลใช้วาจาใดทำทั้งตนทั้งคนอื่นให้เป็นคนหยาบไป หรือว่าวาจาใดหยาบหยาบเองนะไม่ใช่หยาบเอา หยาบเองทีเดียวคือไม่เพราะหูไม่จับใจวาจานี้ชื่อว่าผรุสวาจา ใครก็ตามใช้วาจา ทำทั้งตนทั้งคนอื่นให้เป็นคนหยาบ วาจานั้นเขาเรียกผรุสวาจาคำว่าทำทั้งตนทั้งคนอื่นให้เป็นคนหยาบก็เช่นอย่างนี้ ในเวลาที่ด่าเขา เช่นว่าด่าเขาว่า ไอ้สัตว์นรกอย่างนี้ นั่นนะก็คือทำให้เขาเป็นคนหยาบ เพียงแต่ว่าเขาจะหยาบจริงตามตนหรือไม่นะมันก็อีกเรื่องนึง แต่วาจาเนี่ยไปเที่ยวทำให้เขาหยาบ และขณะเดียวกันก็ทำตนให้เป็นคนหยาบด้วย เกี่ยวกับว่าพอเปล่งวาจานี่คนที่ได้ยินได้ฟังเลยรู้หมดเลยว่าคนนี้เป็นคนที่หยาบช้า คนที่เขาสุภาพไม่หยาบเขาจะไม่พูดคำนี้นี่หมายความว่าอย่างไร วาจาเช่นนี้เขาเรียกว่าผรุสวาจา หรือว่าวาจาอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม เป็นวาจาที่ไม่เพราะหูไม่จับใจ วาจานี้ชื่อว่าผรุสวาจาแปลว่าวาจาหยาบ แต่ว่า เท่าที่มีเวลาเหลือนะครับขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งนะ อันนี้ท่านพูด ก็อย่างนั้นนั่นแหละคือว่าส่วนมากว่ามันเป็นวาจาที่ไม่เพราะไพเราะหู แต่ว่าบางทีวาจาแม้ไพเราะหูก็ชื่อว่า วาจาหยาบผรุสวาจาได้ เพราะอะไรเพราะสร้างความเจ็บใจให้เกิดขึ้นแก่คนฟัง เหมือนเราจะด่า ใครสักคน แต่ว่าเราด่าอย่างผู้ดีอย่างนี้นะ มีอยู่ไม่กี่วันนี้เองนะ คนสองคนก็พูดกัน คนหนึ่งก็พูดและคนหนึ่งฟังนะ ว่าผมเนี่ยนะ พึ่งพาอาศัยตัวเองมาตลอดเวลาจะทำอะไรนะไม่เคยปรึกษาใคร เพราะผมสามารถทำด้วยตัวของผมเองได้ แม้แต่พ่อแม่ผมยังไม่เคยปรึกษาเลยผมจะทำอะไร พูดไปทำนองว่าตัวเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ นะอีกคนหนึ่งที่ฟังอยู่ คงจะนึกหมั่นไส้กับมังบอกว่าโอ้คุณนี่สามารถจริงๆนะ ผมนี่ไม่ได้ จะทำอะไรต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ซะก่อน แต่มันกลัวผิดกลัวพลาด ยิ่งพ่อแม่แล้วผมอยากจะได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากท่านซะก่อนผมจึงจะกล้าทำแต่ว่าอย่างนั้น คนนั้นนะก็ฟังแล้ว ก็ยังยิ้มอยู่อย่างนั้น แสดงว่าไม่รู้เรื่อง แต่ผมซึ่งเป็นคนที่สามเกิดรู้ นี่คนนี้ก็กำลังด่าคนนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอน <laughs> แต่คนนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องก็ดีไปนะไม่โกรธ <laughs> จะได้ไม่มีเรื่องกัน นี่อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้ใช้คำหยาบอะไรเลยแต่ก็เป็นผรุสวาจาได้ เพราะถ้าหากว่าคนนั้นเขาเกิดรู้ขึ้นมาว่าที่พูดหมายความว่าอย่างไรก็จะเกิดความเจ็บใจขึ้น ว่านี่กำลังด่าว่าเรา ว่าเราเป็นคนที่พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนทำอะไรทำเองหมด <laughs> ไม่ต้องให้พ่อแม่คอยสั่งสอน นี่อย่างนี้เป็นต้น นิสิตสถาปัตย์ก็เหมือนกันสอบเนี่ย ผมบอกว่า ไอ้วันสอบเนี่ยผมติดธุระจะต้องไปต่างจังหวัด คุณสอบกันเองได้ไหม เอาข้อสอบมาให้แล้วก็นั่งสอบกันไป ผมไม่ต้องมาคุมได้ไหมเนี่ย นิสิตคนหนึ่งก็เปรยๆขึ้นมาอ้าวและอาจารย์ไม่กลัวลอกกันหรอครับ ผมก็บอกว่า นิสิตนักศึกษาเป็นคนที่มีเกียรติผมเคยรู้มาอย่างนี้ ผมว่าอย่างนี้เขาก็เลยหันไปพูดกับเพื่อนว่า ด่าได้เจ็บแสบดีนะ อย่างนี้ผมไม่ได้ด่า นะ เพียงแต่ว่าอะไรไอ้ด่าเนี่ยมันก็มุ่งจะให้เขาเจ็บใจอะไรทำนองนั้น แต่เขาไปถือเอาเองว่าด่า นั่นเป็นการเตือนเท่านั้นเองว่าเราเป็นคนมีเกียรติไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นก็เท่านั้นเอง รวมความว่า เอาก็จริงๆแล้ววาจาที่เปล่งออกไป เขาได้ยินความแล้วเขาเจ็บใจนั่นแหละเป็นวาจาที่ หยาบผรุสวาจา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำด่าทออย่างหยาบหยาบคายๆก็ได้ เป็นคำไพเราะรื่นหูก็ได้ พระเนี่ยเก่งนัก พูดกระทบกระแทกแดกดันให้ เขาใส่บาตรให้ท่านจนได้ ไป บิณฑบาตบ้านหนึ่งนะ ซึ่งมาเป็นประจำนะบ้านนี้ อยากจะให้อีกบ้านนึงอยู่ติดกันนะใส่บาตรให้ตัวบ้างแต่ไม่เคยได้ ไม่เคยได้อยากจะให้บ้านนี้ใส่มั่ง พอบ้านเจ้าประจำนะมาออกมาใส่บาตรก็แกล้งพูดเปรยๆดังๆว่าโยมเนี่ยดีนะ เห็นแก่พระศาสนาอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นแก่พระศาสนาทนุบำรุงภิกษุสงฆ์ ให้สืบต่อพระศาสนาต่อไปได้อีกอะไร ไม่เหมือนอย่างบางคน เจริญอยู่รุ่งเรืองอยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาแท้ๆ แต่จะมีความคิดใส่บาตรให้พระมั่งสักทัพพีมันยังไม่มีเลย ลองคิดดูที่ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาประจำชาติเรานะชาติเราจะเป็นยังไงแม้ว่าเขานั้นนะ <laughs> พอเขาได้ยินได้ฟังเขารู้ว่านี่ ว่ากระทบกระแทกเขา เขาก็เลยเจ็บใจ แต่เจ็บใจนะ เขาก็เลยใส่บาตรเอาอยากได้ก็เอาไปทำนองนั้น ท่านไม่สนใจอะไรจะเจ็บใจหรือไม่เจ็บใจนะขอให้ใส่ก็แล้วกันนะ นี่เป็นอย่างนี้มีอย่างนี้มีนะ หรือไม่ก็ ผรุสวาจาแบบ พูดไพเราะอ่อนหวานก็มี พูดไพเราะอ่อนหวานอย่างที่ท่านยกตัวอย่างใน ตำรานะ พูดถึงคนนี้ให้อีกคนหนึ่งฟัง คนนี้ทำไมเขาไม่ให้ นี่แหละเป็นทานบดี เจ้าทานทีเดียวว่างั้น ทำไมจะไม่ให้ อาตมาเนี่ยท่านผู้นี้ให้เป็นประจำ เขาก็สงสัยคนที่ฟังเอ๊ะเขาให้อะไร ไม่เห็นก็เคยใส่บาตร ทำไมก็จะไม่ให้ ก็ให้คำว่าไม่มีไง <laughs> ให้คำว่าไม่มีได้เป็นประจำนี่ <laughs> พูดว่าเป็นทานบดีเป็น คนที่มากโดยการทำทานอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่ก็ยกย่องทั้งนั้น พอถามก็จริงๆว่าให้อะไรอ้าวให้คำว่าไม่มีเป็นงั้นไป <laughs> ก็ฟังแล้วก็เจ็บใจอีกนั่นแหละ เอาละครับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเวลาหมดแล้วก็มาต่อกันเดือนพฤศจิกาเลยนะครับ เดือนตุลาคมตลอดทั้งเดือนในธรรมสถาน มีภารกิจอย่างอื่น ไม่สามารถจะ จัดให้มีการบรรยายธรรมตามปกติได้ ก็เว้นไปเดือนหนึ่งครับ พบกันใหม่เดือนพฤศจิกา ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในพระศาสนาจง